สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับนุ่นนะคะ แล้ววันนี้นะคะ นุ่นก็มีรถสวยๆนะคะ มารีวิวให้คุณลูกค้าได้ชมนะคะ เป็นคันนี้เลย Toyota Vios นะคะ รุ่น หนึ่งจุดห้า เจ นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ สำหรับราคาขายนะคะ ตั้งขายอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนเริ่มต้นประมาณ หกถึงเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวนุ่นจะพาเดินดูรอบๆตัวรถนะคะ ว่าการออกแบบดีไซน์ด้านนอกเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ แล้วก็นุ่นก็จะพาเดินดูภายในตัวรถนะคะ ว่ามีออปชันภายในนะคะ ตกแต่งด้วยอะไรมาบ้างนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนด้านหน้าเลยเนาะ ในส่วนของกระจังด้านหน้านะคะ คันนี้ก็จะเป็น Toyota Vios นะคะ ตัวโฉม Minor Change เนาะ เป็นตัวโฉมล่าสุดเลย คันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ กระจังด้านหน้านะคะ ก็มีการออกแบบให้ดูอารมณ์สปอร์ตเพิ่มเพิ่มเติมเข้ามานะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นการออกแบบด้วยด้านล่างนะคะ เป็นแบบ piano black นั่นเองเนาะ มีการออกแบบด้วยโทนสีดำนะคะ มาในส่วนของชุดโคมไฟด้านหน้ากันบ้างนะคะ อันนี้นะคะเป็นโคมไฟแท้นะคะของ Vios เลยนะคะ เป็นเฉพาะของเขานะคะ ซึ่งโคมไฟด้านหน้าอันนี้นะคะ ก็จะไปโคมไฟหน้าแบบ Multi Reflector นะคะ มีการออกแบบที่เหมือนตาเหี่ยวนะคะ ดูรูปทรงนะคะ ค่อนข้างเฉียบคมนะคะ อารมณ์รถสปอร์ตเลยนะคะ แล้วก็มีในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ เพิ่มเติมมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถัดมาในส่วนของล้อนะคะ คันนี้ คันนี้นะคะก็จะได้เป็นล้อกระทะนะคะ แล้วก็จะได้เป็นฝาครอบนะคะ โตโยต้า อันนี้จากโรงงานจากศูนย์แท้ๆเลยนะคะ ซึ่งล้อนะคะ อันนี้ก็จะได้เป็นล้อขนาด สิบห้า นิ้วนะคะ นี่และยางนะคะ นี่ได้ยางดันลอปด้วยนะคะ คุณลูกค้า ได้ยางดันลอปสัปดาห์ที่เจ็ดนะคะ ปี สองพันยี่สิบ ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ซึ่งยางนะคะ ยางใหม่มากๆ เพิ่งเปลี่ยนมาให้กันเลยนะคะ ใครได้คันนี้ไปนะคะ ถือว่าคุ้มนะคะ นี่นะคะ ดอกยางลึกๆขนาดนี้นะคะ โอ้โห คุ้มจริงๆนะคะ มาในส่วนของกระจกกันบ้างนะคะ ซึ่งคันนี้นะคะ ก็จะได้ในส่วนของกระจกแบบปรับและพับไฟฟ้านะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ ตกแต่งมาให้ที่กระจกมองข้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้นะคะ เจ้าของคนเก่านะคะ เจ้าของเดิมนะคะ ได้มีการติดตั้งฟิล์มมาให้นะคะ คุณลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะ คันนี้นะคะ ก็จะได้รถเป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้นะคะ คมสันเหลี่ยมของตัวรถนะคะ ทุกอย่างยังอยู่ครบสภาพเดิมๆแท้ๆกันไปเลย ในส่วนของมือเปิดประตูด้านนอกนะคะ ก็ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถทั้งสี่บานเลยนะคะ คันนี้ ในส่วนของคันนี้นะคะ เติมน้ำมันได้น้ำมันเบนซินนะคะ ก็จะเป็นแก๊สโซฮอล์ เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า เติมได้ทั้งหมดเลยนะคะ มาในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะคะ ซึ่งไฟท้ายนะคะ อันนี้ก็มีการออกแบบเป็นแบบใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ซึ่งนี่นะคะ การออกแบบของเขาเป็นเอกลักษณ์มากๆนะคะ แต่ว่า ตัวนี้นะคะมีการตกแต่งด้วยนี่นะคะ เอาโครเมียมเข้ามาตกแต่งแบบนี้นะคะ แบบดูให้ทันสมัยกับยุคสมัยมากยิ่งขึ้นเนาะแต่ว่าในส่วนของคิ้วฝากระโปรงท้ายนะคะ อันนี้ก็จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ดูดีมากๆเลย และด้านล่างนะคะก็จะมีในส่วนของไฟทับทิมให้ถึงสองจุดกันเลยทีเดียวนะคะอันเดี๋ยวนุ่นจะให้ดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันนะคะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ สามารถใช้กุญแจนะคะ เปิดจากด้านนอกได้นะคะ หรือว่าจะมีที่กดนะคะอยู่ด้านในตัวรถเนาะอ่ะในส่วนของห้องด้านหลังนะคะ ที่ไว้เก็บสัมภาระเนาะคือจะบอกว่าคันนี้นะคะ ภายในคือจะบอกว่ากว้างมากเลยนะคะ เก็บสัมภาระได้เยอะกันเลยทีเดียวเนาะอันนี้คือสภาพรถเดิมๆเลยนะคะ คือมาแบบนี้ขายแบบนี้กันไปเลยทีเดียว สภาพคือสวยงามมากนะคะเหมือนได้รถป้ายแดงกันเลยเนาะคุณลูกค้าค่ะ นี่นะคะก็จะได้เป็นยางแล้วก็จะมียางอะไหล่สำรองนะคะ ถุงเครื่องมือให้ด้วยนะคะ ในส่วนของแม่แรงนะคะ ก็จะอยู่ใต้เบาะนะคะของฝั่งข้างคนขับนั่นเองเนาะ อ่ะเรามาดูในส่วนของน็อตฝากระโปรงด้านท้ายกันบ้างนะคะ ซึ่งนี่นะคะน็อตเดิมๆไม่มีการขยับขันมาก่อนนะคะ นี่คือสภาพเดิมๆเลยนะคะ นี่ให้ดูด้านท้ายกันชัดๆกันไปเลยนะคะว่านี่คือสภาพรถเดิมๆนะคะนี่รอยซีลยางด้านหลังนะคะ สามารถใช้เล็บจิกลงไปได้นะคะ ซึ่งบ่งบอกว่าสภาพรถนะคะ นั้นยังดีอยู่เลยนะคะ นี่ฝากระโปรงด้านท้ายไม่ได้เปลี่ยนแปลว่าไม่ได้มีการชนมาแต่อย่างใดเนาะ นี่นะคะ นี่ในรอยในส่วนของรอยเม็ดอาร์ตนะคะ ขอบยางนะคะ คือสภาพยังดีนะคะ เหมือนได้รถป้ายแดงกันไปเลยทีเดียวนะคะอ่าในส่วนของน็อตกันชนท้ายน็อตก็น็อตเดิมนะคะ ไม่ได้มีการขยับมาก่อนนะคะ ทุกอย่างสภาพเดิมสมบูรณ์เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ คุณลูกค้าค่ะอ่ะเดี๋ยวนุ่นก็จะพาคุณลูกค้านะคะ ไปดูออปชั่นภายในตัวรถกันบ้างนะคะว่านี่นะคะ มีการออกแบบเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะอ่ะ เรามาเริ่มกันที่แผงประตูด้านในกันก่อนดีกว่าเนาะซึ่งในส่วนของตรงนี้นะคะ เขาก็จะออกแบบเป็นแบบโทนสีดำล้วนเลยนะคะเนาะในส่วนของมือเปิดประตูนะคะ อันนี้เนาะก็จะเป็นสีดำเมทัลลิกแบบนี้ค่อนข้างแข็งแรงมากเลยนะคะ อันนี้นะคะก็จะได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกรอบคันนะคะ ในส่วนของกระจกนะคะ กระจกทั้งสี่บานนะคะ ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะคะ แต่ว่าจะเป็นออโต้นะคะสำหรับผู้ขับขี่นั่นเองเนาะเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ขับขี่นะคะ ในส่วนของขวามือนะคะข้างๆพวงมาลัยเนาะอันนี้ก็จะได้เป็นในส่วนของที่ปรับกระจกมองข้างนะที่เป็นแบบปรับและพับไฟฟ้านั่นเอง มาในส่วนของพวงมาลัยกันบ้างนะคะนี้ก็จะได้เป็นพวงมาลัยหนังสามก้านแบบนี้เลยนะคะอ่านี่ก็เป็นในส่วนของเรือนไมล์ของตัวรถคันนี้นะคะ อันนี้ส่วนของคอนโซลด้านหน้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นคุมโทนสีดำทั้งหมดเลยนะคะ แต่ว่าในส่วนของคอนโซลตรงกลางนะคะ ในส่วนของเครื่องเสียงตรงเนี้ยจะมีการตกแต่งด้วยสีเทานะคะ ซึ่งอันนี้นะคะเครื่องเสียงนะคะ อันนี้ได้เครื่องเสียงเดิมแท้จากโรงงานนะคะ เป็นเครื่องเสียงวิทยุนะคะ สามารถฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ ฟัง ซี ดี ได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีที่เสียบนะคะ เสียบ ยู เอส บี นะคะ เสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ได้ด้วยนะคะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของช่องแอร์นะคะ ในระบบของแอร์นะคะ ได้เป็นแอร์แบบอนาล็อกนั่นเองเนาะมีช่องจ่ายไฟด้วยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะได้เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดเนาะขับง่ายๆขับสบายๆกันไปเลย มาในส่วนของเบาะกันบ้างนะคะคันนี้ก็จะได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ มีการตกแต่งลวดลายนะคะ ด้วยสีส้มนะคะ เป็นการออกแบบที่สีตัดกันมากนะคะ ค่อนข้างลงตัวกันเลยทีเดียว ในส่วนของคันนี้นะคะ มีถุงลมนิรภัยนะคะจำนวนหนึ่งคู่หน้านั่นเองเนาะ ดูในส่วนของห้องเก็บห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างเนาะ ซึ่งห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะผ้าสีดำเช่นเดียวกันนะคะ ตกแต่งลวดลายด้วยสีส้มแบบนี้กันเลยนะคะ มีสายเบลคาดนะคะถึงสามเส้นเลยนะคะ นั่งสามคนได้อย่างปลอดภัยนะคะเนาะซึ่งข้อดีของเบาะผ้านะคะ ช่วยระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ในส่วนของหลังคาภายในนะคะคือจะบอกว่าสะอาดเมื่อได้ป้ายแดงนะคะ นี่นะคะ ที่บังแดดนะคะพลาสติกยังไม่ได้มีการแกะออกมาใช้งานกันเลยทีเดียว อ่ะเดี๋ยวนุ่นก็จะให้ดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ว่าเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างเนาะอ่าเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ในส่วนของเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ เป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ อันนี้คือเครื่องยนต์เดิมๆแท้ๆนะคะ จากศูนย์โรงงานเลยนะคะ ไม่ได้มีการตัดต่อเปลี่ยนเครื่องยนต์หรือว่ายกเครื่องมาแต่อย่างใดนะคะนะคะ สังเกตได้จากรอยแต้มสีต่างๆนะคะ ที่มาจากโรงงานนะคะ สภาพคือสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ เครื่องยนต์แห้งสนิทไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มอย่างแน่นอนนะคะ ดูในส่วนของน็อตกันบ้างนะคะ นี่ ในส่วนของน็อตนะคะ เป็นน็อตเดิมๆนะคะ สีเดิมไม่มีการขยับขันหรือเปลี่ยนมาก่อนนะคะ ยาวมายันคานด้านหน้าเลยนะคะน็อตไม่มีการขยับแต่อย่างใดนะคะ คานหน้าคือคานเดิมเนาะไม่ได้มีการเปลี่ยนคานหน้านะคะ ซึ่งรถไม่ได้มีการชนมาอย่างแน่นอนนะคะ นี่นะคะ สติกเกอร์มอกทุกอย่างยังอยู่ครบนะคะ นี่รอยเม็ดอาร์ต นี่นะคะน็อตเดิมๆ อ่ะส่วนของฝากระโปรงกันบ้างอ่ะฝากระโปรงก็เป็นน็อตเดิมนะคะ ฝากระโปรงนะคะนี่ อันนี้คือบ่งบอกว่ามาจากศูนย์แท้เลยนะคะ ซึ่งมีตราประทับของโตโยต้าอยู่นั่นเอง แผ่นกันความร้อนนะคะ สภาพคือยังดีมากๆ เหมือนไม่ได้ใช้งานกันเลยนะคะ ในส่วนของ นี่นะคะ ก็จะมีซีลยางค่ะ สามารถใช้เล็บจิกลงไปได้นะคะ ทุกอย่างสภาพสมบูรณ์นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ได้มีการชนหนักมาก่อนนะคะ เล่มทะเบียนครบแน่นอนเนาะ สีก็สีเดิมทุกอย่างสภาพเดิมๆนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Toyota Vios นะคะ รุ่น หนึ่งจุดห้า เจ นะคะ ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าตั้งขายอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน บาทถึง เจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้า สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อนุ่นได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศู ศูนย์สี่ สองศูนย์เก้าเก้า นะคะ นุ่นยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสนะคะ หากใครไม่สะดวกโทรมานะคะ สามารถกดลิงก์ไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ นุ่นก็รบกวนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้นุ่นนะคะ ในการทำคลิปต่อไปนั่นเอง และสำหรับวันนี้นะคะ นุ่นก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ